เอาละคุณผู้ชมครับเรามาคุยกันต่อครับเมื่อกี้คุณลุงปรีชาเนี่ยก็ได้บอกถึงเรื่องราวของอินทผลัมแล้วว่าเข้ามาจากที่ไหนใช่ไหมครับตอนนี้คุณลุงเนี่ยพามาดูที่แปลงเลย
ครับ
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งแต่จริงๆแล้วยังมี
อ๋อมีส่วนหนึ่งฮะทั้งหมดมีประมาณสัก500-600
ด้านใน
ต้นที่กำลังออกลูกนะครับ
ครับผม ครับผม
ตรงนี้มาส่วนหนึ่งอยู่ใกล้บ้าน
อืม
แล้วก็ร่มฮะอากาศร่มแล้วก็ที่ไม่แฉะตรงนี้เดิมทีน้ำมันท่วม
ครับผม
ก็เลยปลูกใส่รอง
อืม
จริงๆไม่ต้องใส่รองนะครับการใส่รองนี่ทำให้รากก็หากินได้ไม่ได้เต็มที่ไปไม่ได้เต็มที่แต่อันนี้ถือว่าโชคดีว่า เขาชอบอากาศเหมือนกับมะพร้าวชอบรากลอยๆ
อืม
ก็เลยลูกเขาดกดกพอสมควร
คุณลุงครับย้อนกลับไปเรื่องของการเขาเรียกว่าต้นกล้าเลย คือการปลูกอินทผลัมเนี่ยเราปลูกแบบไหนครับ
ต้นกล้าต้องอันนี้เป็นเนื้อเยื่อบาฮีนะครับชื่อบาฮีแต่เป็นเนื้อเยื่อนะครับ ถ้าจะปลูกเดี๋ยวนี้ต้องคิดถึงสายพันธุ์ก่อนเลย
ครับ
อย่าให้ปลูกผิดสายพันธุ์นะฮะจะเสียเวลานะครับ
อืม
ถ้าปลูกคือถูกสายพันธุ์ยังไงก็ได้เงินยังไงก็ได้ทันตลาดนะครับ
เนื้อเยื่อนี่คือเขา
เนื้อเยื่อเอาหัวใจของต้นนี้ฮะเข้าไปใช้นิดเดียวเองนะครับแค่นี้เองนะครับ
อยู่ตรงไหนฮะ แล้วคุณลุงเนี่ยเพาะเองได้ไหมฮะ
ไม่ได้ฮะ
อ๋อเนื้อเยื่อนี่คือไม่ได้
ประเทศไทยด็อกเตอร์หลายคนมาเอาต้นไปก็ไม่สามารถที่จะ เอาจะทำได้ต้องมาจากอังกฤษ
ครับผม
แล้วก็สหรัฐอเมริกาส่วนใหญ่นะฮะฝรั่งเศสนะครับ
แล้วก็คือเราก็มาค่อยๆ
เรามาอนุบาล
เพาะ อนุบาลใช่ไหมครับ
อีกทีนะครับ
อนุบาลเท่าไหร่ถึงจะขายต้นกล้าได้คุณลุง
ประมาณอนุบาลแล้วประมาณสัก4-5 เดือน5 เดือนนะฮะประมาณ
5 เดือน5 เดือนต้นเขาจะได้สักประมาณ
5 เดือนประมาณฟุตหนึ่งแล้วฮะ
1 ฟุตใช่ไหมครับ
1 ฟุตแล้วก็มาปลูกอีกปีฝ่า
ส่วนคุณลุงเนี่ยเราขายต้นกล้าเนี่ยต้นประมาณเท่าไหร่ครับ
ต้นกล้าต้นหนึ่งประมาณ 2,000 นะฮะอีกไม่เกิน2 ปีก็มีลูกต้นหนึ่งลูกประมาณ100 โล
แล้วต้นละ100 โลเนี่ยตอนเนี้ย1 กิโลที่เขาขายกันนะ
ก็ประมาณ500-600 บาทใช่ไหมฮะ
แล้ววิธีการดูแลคุณลุงอย่างเห็นเงี้ยการดูแลนี่ยากไหมฮะ
การดูแลไม่ยากฮะเหมือนกับปลูกมะพร้าว
ครับผม
นะฮะเหมือนกับปลูกมะพร้าว
เขาชอบน้ำไหมครับ
ชอบน้ำตระกูลรากแบบเดียวกับมะพร้าว
ชอบน้ำเรื่องของศัตรูเขา
เรื่องศัตรูมีด้วงบ้างแต่ว่าด้วงโดยมากจะเป็นด้วงแรดจะไม่เจาะตาย
ครับผม
เจาะให้มีตำหนิเท่านั้นเองนะครับก็โดยมากจะไม่ค่อยเจาะตาย
แล้วอย่างนี้พอเรามีเรื่องของด้วงเนี่ยเราต้องใช้ระบบไหนที่จะกำจัดพวกด้วง
ใช้กำจัดเขาฮะโดยที่เราเจอตัวเขาแล้วก็ เอาน้ำสบู่ฉีดก็ได้ฉีดไปที่รูเขาฮะ
อื
เพราะตัวเขามุดอยู่ข้างใน
ม ก็อย่างที่เห็นเนี่ยตอนนี้อันนี้คือได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้ว
ใกล้เวลาแล้วฮะอีก10 วันนี้ก็ได้เก็บเกี่ยวแล้วครับ
แต่อย่างนี้อันนี้ชิมได้ยังคุณลุงครับ
ได้ครับอันนี้ชิมได้เลย ชิมได้เลย
นี่ฮะคุณผู้ชมดูนะฮะ
รสชาติโอเคเลยครับโอเคเลย
แล้วก็เห็นบอกว่าวิธีการกัดเนี่ย ก็มีวิธีด้วยใช่ไหมครับ
ครับครับ
ก็คือต้องกัดทีละช่วง
ต้องกัดฝางต้องกัดฝาง
ขวางอย่างนี้ฮะ
อย่างน้อยต้องกัดฝางอย่างนี้
เสียง
นุ่ม อร่อย
หวานมากบางคนว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราทานเยอะๆมันหวานเนี่ยความหวานเนี่ยมันจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพไหม
หวานตัวนี้เป็นหวานรูทรสนะฮะ
ครับผม
ไม่ทำให้เป็นโรคเบาหวานก็สามารถที่จะรักษาโรคกระเพาะอาหารชัดเจน กับ ลดน้ำตาลของกลูโคสได้
แล้วก็ผลผลิตนี่คือแบบเต็มต้นแล้วดูแลง่าย
ค่อนข้างดก
ดกแล้วก็ดูแลง่ายด้วยใช่ไหม
นี่ตัดทิ้งครึ่งหนึ่งเอาไว้ครึ่งหนึ่ง
อ๋อก็คือถ้าเกิดว่า
ฮะ
ถ้าอยากจะให้ดกกว่านี้
ธรรมดาช่อนี้แค่นี้แต่ที่ว่ามันมากไปมันติดเยอะไป ปีนี้เป็นปีแรกด้วยก็ไม่กล้าที่จะเอาไว้เยอะๆ
อ๋อ อย่างต้นหนึ่งอย่างนี้ครับ
ต้นเดียว
อายุของเขาอะเขามีอายุนานไหมครับ
ประมาณสัก 60-70 ปีแต่อายุเขาต้องถึง100-200 ปีฮะ
คุณลุงครับเวลาที่เราจะเอาไปปลูกครับอย่างต้นเนี้ยเขามีต้นตัวผู้ตัวเมียไหมครับ
อันนี้เป็นต้นตัวเมียทั้งหมดนะครับ
ครับผม
แล้วต้นตัวผู้เราก็ต้องปลูกไว้ในสวนของเรา
อ๋อ
1 ต่อ 10 หรือ 20 ต้น ตัวเมีย 20 ต้น 15 ต้นถึง 20 ต้นได้แต่ทีนี้พันธุ์นี้เป็นพันธุ์
ครับผม
บาฮีค่อนข้างดกปีนี้ออกมาต้นหนึ่ง20 จันทร์
ครับผม
ปีหน้ามันจะออก 30 จันทร์ เราก็เลยต้องใช้1 ต่อ 10 นะฮะ
ถ้าเกิดจะปลูกตัวเมีย10ต้นต้องมีตัวผู้ต้นหนึ่งใช่ไหมครับเพื่อที่เกสรเนี่ยเขาจะผสมกันที่เรื่องของการผสมเกสร
เราต้องผสมให้เขา
เรากรรมวิธีของที่สวนเนี่ย
การผสมเกสรเดี๋ยวจะบอกวิธีคร่าวๆให้ใช้กระบอกฉีดเวลาเขาออกมาเป็นจันทร์อย่างนี้
ครับผม ครับผม
แล้วก็ฉีดลงไปนะฮะเดือนกุมภาฮะเดือนกุมภา
ในกระบอกเนี่ยเราเอาน้ำ
เอาเกสรเขา1 ช้อน ใช้ แป้งทันค่ำ5 ถึง 8 ช้อน
ครับผม
ถึงว่าไม่ต้องใช้มากต้นหนึ่งสามารถผสมได้ถึง20 ต้น ต่อตัวผู้1 ต้น
แล้วคุณผู้ชมครับก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจเนี่ยเรื่องของการวิธีการเพาะปลูกเนี่ยจะต้องมาศึกษา
ต้องมาศึกษาอย่างน้อยต้องมาศึกษาอย่าโทรศัพท์มาถามคร่าวๆหรือปลูกไว้แล้วอย่างนั้นโทรศัพท์มาได้
อย่างที่บอกว่าจากที่ ครับผม
ถ้ายังไม่ได้ปลูกต้องมาศึกษาก่อนเพื่อการผิดพลาด
ครับผม
อันนี้เหมือนกันผมดูจาก YouTube แล้วว่าให้ปลูก5 เม็ดเพื่อความคุ้มทุนเร็ว
ครับผม
จริงๆคือเขาพูดถูกแต่ว่าการปฏิบัติคือต้อง8 เม็ดต่อ1ต้นนะฮะเพราะบาฮีมันจะโต
อืม
เนี่ยปลูกแค่ปีฝ่า2 ปีเรา2 ปีฝ่า
อืม
80 เซนนี่มันตันหมดแล้วแตกหมดแล้วล้าหมดแล้วฮะ
เอาละคุณผู้ชมครับเดี๋ยว
ปีหน้ามันจะโตมากกว่านี้อีกเยอะ
ครับผมเอาละคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าครับเรามาคุยกันต่อครับจากการปลูก อินทผลัมครับ
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี